คุณผู้ชมครับยกทัพทอล์กเช้าวันนี้คุยกันเรื่องใหญ่ Talk of the Town จริงๆนะครับเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าหรือที่ในศัพท์เทคนิคเขาเรียกกันว่า Face Off นะฮะหลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหมันกระชากความหล่อความหนุ่มจาก 60 ลงมา 30 35 จริงๆเหรอแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม และวันนี้เราจะคุยกันนะครับกับท่านนายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยท่านนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมาอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับครับครับ
ครับ กรณีของคุณสุรชัย สมบัติเจริญนะฮะ
ครับผม
60 กว่าแล้วนะฮะ
ครับ
ไปทำ Face Off หลายคนบอกว่าคำนี้มันไม่ใช่ Face Off
ครับ
มันไม่ใช่การผ่าตัดศัลยกรรมคุณหมอช่วยอธิบาย Face Off หน่อยฮะ
ครับอันนี้ก็เกิดความสับสนนะครับหลังจากที่คำนี้ออกไปนะครับมันก็เกิดที่ว่ากระแสนะครับเป็นผมว่าเป็น
ครับ
panic เลยนะฮะ
ครับ
สังคมคนไข้เดินเข้ามาจะทำ Face Off นะจริงๆ Face Off เนี่ยก็หมายความว่า เปลี่ยนหน้าเลยนะฮะเปลี่ยนหน้าจากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะซึ่งในต่างประเทศก็มีทำนะฮะ ในต่างประเทศมีทำแต่เป็นการทำ จากการที่เจออุบัติเหตุนะฮะหรือว่าเป็นโรคนะฮะแล้วเขาย้ายใบหน้าของอีกคนหนึ่งนะฮะมาใส่เข้าไปที่เหมือนกับหนังเรื่อง Face Off เมื่อปี 199 อะไรนะฮะที่จอห์น
นะฮะ
เป็นเล่นนะฮะ ทีนี้ของเราเนี่ยนะฮะ จากอายุที่มากขึ้นนะฮะเราก็มีการทำเหมือนกันนะเป็นการที่
ครับ
ใช้การผ่าตัดเข้าไปช่วยแต่
ครับ
คำว่า face off เนี่ยผมคิดว่ามันใช้ไม่ถูก นะฮะมันใช้ไม่ถูกมันก็จะเป็นลักษณะเป็น คนที่มีอายุมากก็เรียกว่า aging face นะฮะ aging face เนี่ยมันมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะก็มีหย่อนคล้อยนะฮะหน้ารอบหน้ากรอบหน้าเนี่ยจากหน้าที่เรียวมันก็จะกลายเป็นหน้าสี่เหลี่ยมทุกคนลองไปดูสิครับ
ครับ นะฮะ
จากหน้าที่เป็นรูป V นะต่อไปก็เป็นรูป square
เพราะอะไร
เพราะแรงดึงดูดของโลกมันดึงลงมา
อ๋อเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วง
ถูกต้องครับ
ดึงลงมาแต่ตอนนี้ผมวีอยู่ใช่ไหมฮะ
ดึงมันก็ดึงลงแนวตรง นี่อีกพอ60ก็เป็น square แล้วล่ะนะครับเป็น
โอ้โห
square นะครับอาจจะ square บางคนสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วแต่
ครับ
รูปโครงหน้านะครับแต่มันก็จะห้อยลงมาในแนวขนานลงมา
กรณีของคุณสุรชัยที่ไปทำเนี่ยแล้วใช้คำว่า Face Off เห็นบอกว่าทางสมาคมเอง
ครับ
ถูกแอบอ้างชื่อด้วยใช่ไหมฮะของทาง
ครับ
คุณหมออีกท่านหนึ่ง
ครับ คืออย่างที่เรียนนะครับว่าการใช้คำที่ไม่ถูกต้องโดยบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์
ฮะ
แล้วไปอ้างว่าเป็นผู้ ชำนาญการด้านความงามและอันดับหนึ่งของประเทศซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งตั้งนะฮะ
ครับ
ก็ยิ่งทำให้ประชาชนเกิดเป็นชี้นำใช่ความ
ความเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
นะฮะ
นะว่าเป็นท่านเป็นผู้ ชำนาญเชี่ยวชาญในด้านความงามนะอันดับหนึ่งของประเทศเลย
เชี่ยวชาญ ฮะ
นะ ก็นี้ฮะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องออกมา ปกป้อง ความเป็นแพทย์นะซึ่งเป็นคนที่มาชี้นำแนะนำหรือให้ข้อมูลหรือว่าเป็นการตรวจรักษาวินิจฉัยแทนเรา นะซึ่งอันนั้นเป็นเทคนิคนะฮะนะฮะ
ผมถามจริงๆเราสามารถทำให้เราหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นแบบกรณีของคุณสุรชัย
ครับ
ทำได้ไหม
ถามว่าในด้านเทคนิคในปัจจุบันประเทศไทยเราก็สามารถทำได้นะครับหมอที่ทำด้านศัลยกรรมความงามและ หรือแม้แต่หมอศัลยกรรมตกแต่งอะไรต่างๆซึ่งท่านก็ทำอยู่
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรนะครับแต่หมายความว่าอย่างในกรณีของท่านที่เป็นดาราเนี่ยท่านอาจจะมีเวลาน้อยนะครับท่านก็เข้าไปทำทีเดียวยกเซตมันก็แลดูเป็นมากถูกไหมแต่ถ้าคนทั่วๆไปเราจะพักสัก2 เดือนเดือนหนึ่ง คงจะลำบากถูกไหมครับด้วยภารกิจหน้าที่ด้วย
ครับ
เงินทองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะค่อยๆทำไป
ครับ
นะพอมีอายุมากอาจจะเริ่มต้นที่ไหนก่อนครับหนังตาคิ้วตกหนังตาตก
นะฮะ ครับ
ถูกไหมฮะจมูกห้อยย้อย
อืม
มุมปาก
ครับ
ห้อยลงมามองดูก็เศร้า
อืม
คางที่เคยเป็นลูกตั้งออกมามีมิติมันก็กลายเป็นคางยาว นะครับนะสิ่งนั้นเขาก็ค่อยๆเก็บ
ฮะ
แต่ถ้าคนคนหนึ่งมีความพร้อมทุกๆอย่างมีเวลาพออาจจะเข้าไปทีเดียว
อือฮึ
1 เดือน
ฮะ
ออกมาก็เช้งได้ผู้ชาย ที่เป็นสัญลักษณ์ของอายุมากก็ ศีรษะล้านถูกไหมครับนะก็อาจจะไปปลูกผมก็นะเพราะฉะนั้นในกระบวนการของการชะลอวัยเนี่ยนะครับก็ประกอบด้วยการดึงหน้า
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวนี้อาจจะใช้แผลเล็กนะฮะซึ่งผ่านทางกล้องอันนี้เราก็ทำกันเป็นการยกคิ้ว
อืม อือฮึ
นะฮะขึ้นมาทั้งหมดตัดไอ้กล้ามเนื้อบริเวณที่หัวคิ้วซึ่งก็ที่บอกว่าเป็นถาวรใช่ครับเมื่อตัดกล้ามเนื้อไปแล้ว
ฮะ
การที่เราต้องฉีดโบท็อกซ์บ่อยๆเราก็ไม่ต้องฉีดมันก็ตัดทำให้กล้ามเนื้อ
ฮะ
ไม่ขมวดเข้ามา
พอจะเห็นภาพแต่กรณีของนักร้องท่านนี้เนี่ยของคุณสุชัยเนี่ยคืออย่าเรียกว่า
ครับ ครับ
Face Off เด็ดขาดเพราะมีการแอบอ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการจะแจ้งความเอาผิดกับดร.เซปิงเป็นเจ้าของโครงการ Face Off ที่ใช้ชื่อนี้ซึ่งมันผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าในส่วนนี้เป็นยังไงฮะ
ไอ้การที่จะไปเอาผิดของท่านเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของทางราชการนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในการดูว่าอันนี้เป็นการให้ข้อมูลในลักษณะของการหลอกลวงประชาชนหรือไม่หรือให้ข้อมูลที่ผิดหรือไม่หรือให้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่อันนั้นก็เป็นหน้าที่ผมคงไม่มีหน้าที่ไป นำสรุปอย่างนี้นะครับนะครับ
แต่กรณีที่มันเกิดขึ้นถามว่าตัวเจ้าของที่ใช้ดร.เซปิงพูดง่ายๆก็คือ
ครับ
ท่านก็รู้อยู่แล้วนี่ฮะว่าอะไรคือ Face Off อะไรคือผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่ง
ครับ
ทำไมถึงใช้คำว่า Face Off
ผมว่าท่านจะรู้หรือเปล่าฮะเพราะท่านไม่ได้เป็นแพทย์
นั่นไง
ถูกไหมครับ
นั่นไง
ท่านไม่ได้เป็นแพทย์แต่เป็นอาจจะเป็นท่านมีความชำนาญในการขายหรือในการทำตลาดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น คนที่ทำการตลาดกับคนที่ทำการขายเนี่ยนะก็คง มีความ รู้ลึกซึ้งไม่เหมือนแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นการใช้คำ เราจะบอกว่าเขาผิดเปล่าเขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปว่าเขาผิดคือต้องบอกว่าไม่รู้ดีกว่า
ครับแล้วนี่ทางสมาคมมีการตรวจสอบ
นะครับ
อะไรกับทางดร.เซปิงไหมฮะไปเจออะไรที่มันรู้สึกมันผิดปกติไหมในการที่ออกมาทำแผนการตลาดแบบนี้
ครับ ใน ผมก็เดิมก็ไม่ได้ติดตามนะครับแต่พอมีคนไข้เข้ามาหรือว่ามีแพทย์โทรมาถามเข้าเนี่ย
ครับ
เราก็เลยต้องกลับไปดูว่าคนนี้เป็นใช่หมอจริงไหมเราก็เข้าไป เช็คที่ สมาชิกเรานะฮะในแพทยสภาก็ปรากฏว่ามีชื่อนี้นะครับไม่มีชื่อนี้
ครับ ไม่มีเลย
ไม่มีชื่อนี้ครับครับ
แต่มีสถานประกอบการ
ก็ไม่ทราบว่าพอลิงก์เข้าไปมันก็จะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวของท่านนะครับ แต่ท่านจะ มีสถานประกอบการหรือเปล่านี่ เรียนจุงว่าเราไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนั้น
ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณสุรชัยสมบัติเจริญไหมฮะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่านั่นเป็นสิทธิส่วนตัวของคนไข้นะครับคือเราก็คงไม่เข้าไปยุ่งท่านนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะทำหรือท่านมีสิทธิ์ที่จะออกมาให้ข้อมูลเพราะท่านเป็นคนของประชาชนนะครับประชาชนก็ห่วงนะครับ
เป็นสิทธิส่วนตัว แต่ถ้าถามมุมของคุณหมอนะฮะ
ครับ
มองดูแล้วเนี่ยนะฮะที่ดูแลเรื่องศัลยกรรมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
พอมองดูแล้วผลจากการทำ ของคุณสุรชัยเองมันโอเคไหมฮะ
ก็โอเคครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคุณสุรชัยก็ต้องประกอบด้วยหัตถการดังนี้นะครับหนึ่งดึงหน้านะครับอาจจะใช้กล้องหรือไม่ใช้กล้อง ก็เป็นเทคนิคของคุณหมอนะครับอันที่สองทำหนังตาที่
หย่อนคล้อย
หย่อนคล้อยนะครับอันที่สามกรามใหญ่ก็อาจจะมีการฉีดโบท็อกซ์นะฮะหรือเข้าไปนะครับแล้วก็ ศีรษะที่ท่าน ล้านนะฮะก็อาจจะปลูกผมเข้าไปแค่นี้ก็แลดูดีขึ้นแล้วผิวหน้าที่แลดูกร้านจากอายุนะครับอิลาสติกมันหายไปนะคอลลาเจนลดลงอันนั้นใช้เวลาในนั้นก็อาจจะกระตุ้นด้วย เลเซอร์หรือใช้ฉีดเซลล์เข้าไปที่หน้าอันนั้นก็ทำให้แลดู ดีขึ้นนะครับรับรองได้ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนนะคนหายเข้าไข่ออกมาก็ต้อง หนุ่มแต่จะถามว่าหนุ่มถึง30 ปีไหม
เนี่ยฮะ
นะครับผมว่า คนอายุเลข3กับเลข6โครงสร้างต่างๆก็แตกต่างกันนะครับ
ยังไงมันก็ต่างกัน
ถูกต้องครับแต่อาจจะย่น
มันเป็นการแค่เสริมกำลังใจใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ 10-15 ปีนี้ยังพอเป็นไปได้นะครับอันนี้พอรู้นะ
แต่ 30ไม่น่าจะใช่
ถูกต้องครับมันอะไรที่มัน <laughs> นะครับนะครับ
ให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะแล้วก็กำลังมอง
ครับ ครับ
ถึงข้อเท็จจริงต่างๆที่ออกไปในสื่อตอนนี้ทั้ง
ครับ
Face Off ทั้งศัลยกรรมตกแต่ง
ครับ
ท้ายสุดถ้าจะต้องไปทำจริงๆต้องคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อ๋อก็คำนึงถึงอันที่หนึ่งก็คือ คำนึงถึงความจำเป็นของตัวเอง
ครับ
อันที่สองก็คำนึงถึงกระเป๋าตัวเอง
อันนี้สำคัญที่สุด
อันที่ ใช่ครับอันที่สามก็ต้องคำนึงถึงแพทย์ที่ไปทำ นะครับครับ
ครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับเป็นข้อคิดดีๆนะครับจากทางสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยขอบคุณคุณหมอธนวัฒน์โชติมาครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ